สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาถึง ไร่ชาฉุยฟงแล้วนะครับ นี่ให้ดูเลยสวยงามมากๆ โอ้โห บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ไร่ชาฉุยฟง เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า ว่า จะมี สภาพเป็นอย่างไรบ้าง มีทางเดินเข้าข้างในนะครับ
อุ้ย เดี๋ยว
ทางเดินเข้าข้างใน โอ้โห
กูยอมเข้าคิวเลย
แถว นี่นะครับแถว
เขามีขาย
นี้ให้ดูแถวนะครับ แถวยาวมาก แถว มีสาวชาวเขาด้วยนะครับ โอ้โห แถวยาวมาก แถวยาวมากจนไม่กินดีกว่า เดี๋ยวเราดูของคนอื่นเนาะ เดี๋ยวเราดูของคนอื่นแล้วกันว่าจะน่ากินแค่ไหนอ้าวมีอีกด้านนึงนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ นี้พาทัวร์บรรยากาศ อันนี้เป็นห้องกระจกนะฮะ นี่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ นี่ ไร่ชาฉุยฟง โอ้ไปด้านนอกดีกว่า เดี๋ยวเราไปดู ภาพด้านนอกนะครับ
เขากินอะไรกันนะ
ภาพด้านนอก โอ้โห คนเยอะมาก แต่ว่ามันต้องต่อแถวนานนะ เราก็เลยไม่กิน เดี๋ยวต้องไปกินข้าวอีกที่หนึ่ง นี่คือบรรยากาศ สวยมากเลย สวยสุดๆ นี่นะครับ ไร่ชาฉุยฟง ชื่อเหมือนแบบหนังจีนเลยนะครับ นี่ดูบรรยากาศรอบๆเลย โอ้โห สวย นี่อีกด้านหนึ่งนะครับ มาอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ ก็ธรรมดาเนาะ แต่ฝั่งนี้สวยกว่า โอเค เดี๋ยว